นี่คือผ้ายันอะไร
หน้าคอคำ
หน้าคอคำ
หรือภาษาภาคกลางเรียกว่านาคคอทอง
หน้าคอทอง
หรือจะแปลอย่างไรว่าเป็นนาคหมายว่าเป็นลักษณะของเรือสำเภา
เรือสำเภา
ใส่พวกหาบเงินหาบทองมา
อ
ทรัพืย์สินต่างๆ
มนี่ครับคุณอยู่กับครูของเราครับ
เป็นหนึ่งในวิชาลับ หนึ่งในห้าวิชาลับของล้านนา
อ๋อโอ้โหอานุภาพเป็นยังไงครับ
โห เกี่ยวกับทรัพย์สินเลยเกี่ยวเสน่ห์
เสน่ห์นำมาซึ่งทรัพย์สิน
ใช่ คน
อ๋อ
ดวงถึงฆาตอ่ะเอาไปใช้อ่ะแก้ดวงตกได้
อันนี้นะครับยันหน้าคอคำนี่นะ
ใช่ ใช่
ของหลวงปู่ครูบาวังนะราวๆพศอะไรครับช่วงนั้นจังหวะ ผืนนี้น่า
ปกติผ้าเนี่ยท่าน ท่านจะทำจากผ้าที่สาวพรหมจรรย์
สาวพรหมจรรย์
ใช่พรหมจรรย์
มาทำ
ถูก
คือไม่ใช่ไปซื้อที่เจ้าพระยาไปซื้อที่ตลาดนั่นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ต้องทำต้องเอาของทำ
ต้องเป็นผ้าของสาวที่เป็นพรหมจรรย์นะครับเอามาทำ
ที่เสียที่เสียชีวิต
ที่ฮะ
ที่เสียชีวิตแล้ว
ที่เสียชีวิตแล้วด้วยซ้ำ
ใช่
แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะครู
ก็ผ้าห่อศพไง หรือผ้าคลุมศพ
เท่านั้น
ใช่
มันหรือหรือไม่ก็ไปขอจากผ้าของผู้หญิงคนนี้
ถูก
ตายหรือไม่ตายสำคัญไหมฮะ
ใช่แต่มีมีสองแบบมีผ้าดิบกับผ้าไหม ส่วนมากคนมีสตางค์จะเอาผ้าไหมคลุมนะ
อ๋อ โอ้โหคือมันจำเป็นจะต้องใช้ผ้าคนตายไหม
จะเป็นมากไม่สุดลับของของทางล้านนาเขา
คือถ้าผ้าคนเป็นก็ไม่ได้
ไม่ได้อะ
โอ้โหมัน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 น่ามันน่า
ตาย สาวพรหมจรรย์
พิสดารนะอ่าผ้ายันต์นาคคอคำนะท่านผู้ชม
เป็นของอาถรรพ์ทำยาก
โอ้ยากจริงๆนะ